ตำนานพระเกจิ หลวงพ่อเดิมพุทธสโรหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์วัดหนองโพ เทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ผู้ที่เป็นผู้สร้างมีดหมอที่โด่งดังมากที่สุดของประเทศไทย โดยเมื่อร้อยกว่าปีก่อนโน้นซึ่งตรงกับวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันสี่ร้อยสาม ฟ้าเบื้องบนก็ได้ส่งให้ท่านลงมาจุติเพื่อเป็นอริยสงฆ์ผู้มากด้วยบารมีและอยู่คู่กับวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ ตามข้อมูลประวัติของหลวงพ่อเดิมนั้นกล่าวว่าครอบครัวของท่านเป็นชาวนาที่มีรกรากอยู่ที่บ้านหนองโพ โยมบิดาของท่านชื่อเนียมและโยมมารดาชื่อว่าผู้นามสกุลผู้มณี หลวงพ่อเดิมท่านมีพี่น้องร่วมกันทั้งหมดห้าคน ชีวิตเมื่อวัยเยาว์ของหลวงพ่อท่านนั้นท่านก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากวัดหนองโพนั่นแหละครับ ด้วยในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านชาวนาตาดำๆก็มักจะนำบุตรหลานของตนไปฝากฝังไม่สิไปฝากให้ร่ำเรียนวิชาการต่างๆในช่วงฤดูแล้ง เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็จะว่างเว้นจากการทำไร่ไถนากันใช่ไหมครับ ทีนี้ต่อมาเมื่อท่านได้เข้าสู่ช่วงของวัยรุ่นก็ได้มีบันทึกปรากฏเอาไว้ว่าหลวงพ่อเดิมนั้นท่านจะชอบเรื่อง เลี้ยงสัตว์เป็นพิเศษครับโดยเฉพาะท่านจะมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของนกเขาเป็นอันมาก ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าสามารถดูลักษณะและฟังเสียงนกเขาได้อย่างคล่องเลยทีเดียวครับซึ่งก็ว่ากันว่าท่านนั้นได้ไปร่ำเรียนมาจากพรานดักนกในหมู่บ้านนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่านได้เลี้ยงสัตว์ต่างๆเอาไว้มากมายเลยครับ หลวงพ่อเดิมเมื่อรุ่นหนุ่มนั้นถ้าท่านจะไปไหนท่านก็มักที่จะใช้ผ้าขาวม้าโพกหัวอยู่เสมอๆนั่นก็เป็นเพราะว่าท่านนั้นมีผมที่หยิก ซึ่งก็เกรงว่าจะเป็นที่ล้อเลียนของผู้คนทั่วไป ที่ในสมัยนั้นน่ะโดยความเชื่อของคนไทยเราเขาก็จะไม่ค่อยนิยมคนที่มีผมหยิกกันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งในข้อนี้เนี่ย ตัวแอดเองก็ไม่ทราบเหตุผลของคนโบราณนะครับว่าเขาคิดกันยังไงก็เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อก็แล้วกันตามนั้นแหละ นอกจากนี้แล้วหลวงพ่อเดิมท่านก็มีนิสัยอีกอย่างครับที่ไม่ค่อยเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาในสมัยนั้นนั่นก็คือ ท่านจะไม่มีนิสัยติดโลกีซึ่งนี่ก็ว่ากันว่าอาจจะเป็นพระกุศลประจำตัวของท่านเองที่จะได้บทเรียนและทำคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาต่อไปในภายภาคหน้าหรือว่าท่านมีบุญเก่ามาเกื้อหนุนให้ได้ดำเนินตามรอยพระพุทธบาท จวบจนกระทั่งสิ้นอายุขัยของท่านนั่นเอง ต่อมาเมื่อหลวงพ่อเดิมท่านมีอายุครบบวชแล้วท่านก็ได้เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันอาทิตย์แรมสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะโรงโทศกตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีพศสองพันสี่ ร้อยยี่สิบสาม โดยมีหลวงพ่อแก้ว วัดอินทรารามเป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับฉายาว่าพุทธสโร และเมื่ออุปสมบทแล้วท่านก็ได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพเพื่อศึกษาเล่าเรียนตามทางที่พระนวกะพึงที่จะได้รับ และด้วยความที่ว่าหลวงพ่อเดิมท่านนั้นตั้งแต่สมัยเด็กจนถึงวัยหนุ่มเนี่ยท่านก็ไม่ได้ร่ำเรียนอะไรที่ เป็นชิ้นเป็นอันมาก่อนเลยจนกระทั่งบทเรียน ดังนั้นเมื่อท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองโพท่านจึงมีความมุ่งมั่นพยายามเล่าเรียนศึกษาเป็นอันมากครับอย่างเช่นการเรียนคัมภีร์พระธรรมวินัยสิบผูกโดยที่ท่านก็ได้ร่ำเรียนกับหลวงตาชมเจ้าอาวาสวัดหนองโพนั่นเอง และใช้เวลาในการเล่าเรียนยาวนานถึงเจ็ดพรรษาเลยทีเดียว นอกเหนือไปจากนี้แล้วหลวงพ่อเดิมท่านก็ยังเรียนพระปริยัติธรรมและคาถาอาคมเบื้องต้นโดยท่านได้ไปมอบตัวเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พันธ์ชูพันธ์ซึ่งก็เป็นฆราวาส และอาจารย์ท่านนี้นี่เองท่านก็เชี่ยวชาญมากครับทางปริยัติจึงทำให้หลวงพ่อเดิมท่านมีความแตกฉานยิ่งขึ้น หลวงพ่อเดิมท่านไม่ได้ร่ำเรียนแต่วิชาปริยัติคาถาอาคมและวิปัสสนาธุระเท่านั้นนะครับแต่ท่านก็ยังได้ไปร่ำเรียนในเรื่องราวของการสร้างของขลังอีกด้วย โดยอาจารย์ที่ท่านได้ไปร่ำเรียนในทางนี้นั้นก็มีหลายท่านครับเช่น หลวงพ่อเทศวัดสัทะเลที่ได้ถ่ายทอดวิชาวิปัสสนาและคาถาอาคมรวมไปถึงการปลุกเสก เครื่องรางของขลังต่างๆหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาทำน้ำมนต์จินดามณีสารพัดนึก หรือกับหลวงพ่อวัดเขาห่ออำเภอชนแดนบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์และหลวงพ่อขำ วัดเขาแก้วซึ่งที่นี่เองที่ท่านพ่อเดิมท่านได้ไปร่ำเรียนวิชามีดหมอจนทำให้หลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในกาลต่อมา กล่าวกันว่าในการศึกษาสภาพวิชาต่างๆของท่านนั้นได้ใช้เวลารวมๆกันแล้วก็กินเวลายาวนานไปถึง สิบสอง ปีเลยทีเดียวซึ่งนั่นก็ทำให้หลวงพ่อเดิมท่านมีความรู้ความสามารถจนเป็นที่เคารพรักศรัทธาของชาวหนองโพทุกคน สำหรับเรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นก็เล่ากันว่า มีดหมอนี้บางทีบางท่านก็เรียกว่ามีดปราบชาตรีครับ ด้วยว่าหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างมีดหมอนี้ขึ้นมาก็มีวัตถุประสงค์อยู่อย่างหนึ่งครับคือเอาไว้เพื่อป้องกันการถูกรังแกจากไอ้พวกนักเลงนักเลงห้าวเป้งในสมัยนั้นละครับ ซึ่งก็มักจะมีการสักยงสักยันต์ลงคาถาอาคมมีการอาบน้ำว่านต่างๆเพื่อความอยู่ยงคงกระพันพกพาเครื่องรางของขลังต่างๆที่ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าถูกปลุกเสกขึ้น แล้วพวกนักเลงพวกนี้เนี่ยก็จะออกมาทำการรังกงรังแกชาวบ้านตาดำๆเข้าไปทั่วละครับเพราะถือว่าตนเองนั้นมีของดีปกปักรักษาตัวอยู่ไง ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลข้อหนึ่งที่หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้สร้างมีดหมอของท่านขึ้นมา ซึ่งก็มีพุทธคุณครอบจักรวาลเลยครับ ก็คือป้องกันได้ทั้งคุณไสยขับภูตผีปีศาจที่เข้ามาสิงสู่ผู้คน แล้วก็ยังสามารถแก้อาถรรพ์ของความคงกระพันชาตรีรวมไปถึงใช้ป้องกันตัวเองและอสรพิษ รวมถึงสัตว์เขี้ยวงาทั้งหลายแหล่ได้อีกด้วยครับ เรื่องราวอภินิหารของท่านนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องครับ อย่างเช่นเรื่องของนายแกละนี่แหละครับ ซึ่งนายแกละคนนี้เนี่ยแกก็เป็นพ่อค้าอยู่ในตลาดตาคีนครสวรรค์นั่นแหละครับ โดยที่ในวันหนึ่งพี่ชายแกละของเราเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวที่อำเภอตากฟ้าครับ แล้วก็เกิดไปมีเรื่องราวกับพวกนักเลงเจ้าถิ่นเข้าสิครับ ซึ่งฝ่ายนักเลงนั้นก็มีอยู่ด้วยกันสองคน แถมยังมีไอเทมพิเศษเป็นปืนอีกสองกระบอกด้วย โดยที่ฝ่ายพี่แกะของเราเนี่ยก็มีมีดหมอของหลวงพ่อเดิมพกติดตัวไปด้วยครับ ทีนี้ฝ่ายนักเลงเจ้าถิ่นทั้งสองก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วครับ ก็ชักปืนออกมายิงพี่แกะแกเลยสิครับ ยิงกันแบบว่ายิงกันต่อหน้าต่อตาผู้คนแถวนั้นกันเลย แต่ทว่าก็เกิดเรื่องปาฏิหาริย์ขึ้นครับท่านผู้ชม เมื่อกระสุนจากปืนสองกระบอกที่สาดเข้าใส่ร่างของพี่แกะนั้น ไม่สามารถเจาะทะลุผ่านผิวหนังของพี่แกได้เลยสักนัดหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นที่เลื่องลือโจษจันกันมากทีเดียวเลยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านได้ละสังขารจากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี เจ็ดสิบ พรรษา และถ้าท่านผู้ชมท่านใดฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เอสก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้งทางช่อง YouTube หมงจ้า Channel และก็ทาง Facebook Fanpage ชื่อชื่อว่าเรื่องเล่าลึกลับกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย